สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจันหอมจะทำลาบเป็ดนะคะ ตอนนี้กำลัง
ลาบเป็ดอีสาน
อันนี้ล้วนแต่ยาย
บ่ เอาขนอ่อน
ขนอ่อนออก
เออ
โอ้ มึงเป็ดพี่น้อง โตจักโลเนี่ยแม่
3 โล 6
คุณนะ โตละ 3 โล 6 พี่น้อง
บาดนี้ก็สิได้
ยายแล้วอันเอาอันกี้ไฟให้ขนออก อันนี้เครื่องใน
บาดนี้ก็สิขัดตะไคร้เด้บาดนี้
อันนี้ก็เอามาเฮ็ดอิหยัง เอามาขัด ขัด
ขัดเอาใบตะไคร้เหาะ ใบตะไคร้ขัดออกพี่น้อง เพราะว่าบ่ให้มันคาว ใบตะไคร้ขัด ขัด ขัดออก
หลังจากที่เอากี้ขนออก
ล้นด้วย ล้น เขาเอิ้นล้น บ้านเฮา ไว้กี้จังได๋
ไปกี้เอาขนออก แล้วก็มาขัดด้วยใบตะไคร้ว่าติกับเกลือ
ใบตะไคร้กับเกลือพี่น้อง
บ่ให้มันคาวบ่
เออ บ่ให้มันคาว ให้มัน เพราะว่ากระเท่าจะได้ใส่หนังมัน
อ๋อ
ใส่หนังมันลาบ เฮาสิลาบ
มากินลาบเป็ดกับแม่ไก่กับยายจันหอมเด้อมื้อนี้ มานี่หลังจากที่เอาเกลือกับตะไคร้ขัดแล้วก็ล้างนะจ๊ะ ล้างเสร็จแล้วก็ยายจันหอมเพิ่นก็สิมาชำแหละนะจ๊ะ มื้อนี้ลาบเป็ด ซื้อเป็ดนำเพื่อนบ้าน เพิ่นเฮ็ดให้พร้อมพี่น้อง ยายหอมก็สิมาชำแหละ เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งตอนลาบเนาะ แม่นบ่ เฮ็ดทั้งลาบทั้งต้มแต่แม่
ทั้งต้ม
ทั้งลาบทั้งต้ม
กระดูกมันก็ต้ม
เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งตอนลาบเนาะจ้า เดี๋ยวก็รอชำแหละแล้วก่อน ก็เดี๋ยวสิบ่ได้เป็นการเสียเวลา ยังแม่นาแม่ครัวน้ำบ่ทันได้อาบ
มันสิมีบั้งของมันอยู่นี่ มันสิได้เป็นง่าย
บั้งไว้แบบนี้ติ แล่เป็ด
บ่ การแล่เป็ดหรือแล่ไก่อันเดียวกันเบิด มันสิมีกระดูกของมันอยู่นี่
ยายหอมในฝีมือเด้อพี่น้อง แม่ไก่เฮ็ดบ่เป็นดอก
เฮ็ดแนวนี้มันสิดี มันสิ
ฝนตกเมื่อคืนแฮงๆ นี่เนื้อเป็ด ป๊าด เนื้อเป็ด
นั่นซุมนี้
ฟักแล้ว
หั่นแล้วก็สับ
หั่นแล้วก็สับ มึงเนื้อเป็ดพี่น้อง สับ สับ เนื้อเป็ดพี่น้อง สับเลยสับเลยชับชับชับ มาถ้าเมืองตอนลาบเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บ อันนี้สิเป็นหนังเป็ดนะจ้าหนังเป็ด หนังเป็ดแม่ไก่สิขั่วไว้ถ้าใส่ลาบ
หนังต้องทอดกรอบๆเด้อพี่น้องคันทอดบ่กรอบมันสิยำบ่ขาด
ขั่วหนัง ขั่ว มึงน้ำมันหนังมันเด้อพี่น้องน้ำมันหนังเป็ด
ขั่ว บ่ต้องเอาน้ำมันอันอื่นใส่เล
ขั่ว
ยเอาขั่วเอา
หอมหอมโอ้ยหอมแท้
หอมๆบัดนี้พี่เล่นแนวใส่
อันนี้อิหยังเนี่ยข่าตะไคร้เอาใส่ให้หอมเหรอ
แนวใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอามาใส่เพราะว่าให้มันดับกลิ่น
หอมโอ้หอม
เป็ดนี่คือแนวขิวนี่คืออยู่ที่หนัง ถ้าหนังเฮ็ดหนังบ่
กระเทียมข่าตะไคร้ตำแล้วก็ขั่วใส่หนังโอ้หอม
เออ ใส่หนังหอมหุ้ยเจ็ดบ้านแปดบ้าน
หอมอีหลีตัวนี้ อันนี้เมืองเนื้อเป็ดพี่น้องที่สับเสร็จแล้วเมื่อกี้เป็ดตัวหนึ่ง ได้เนื้อหลายๆอันนี้โอ้หอม
ยายจันหอมบ่ใส่เที่ยเดียวเด้อจ้ะ
หอมเครื่องเคียง
ยายจันหอมบ่ใส่เที่ยเดียวเด้อเอาไว้แต่ใส่กับเนื้อมันนำตำตะไคร้ข่า กระเทียมหัวหอมเนี่ย ถ้ามีบักพริกแห้งไปกำมาใส่นะบักพริกแห้งเอาบักพริกแห้งมาใส่ ถ้าเนื้อนั่นแล้วเอา
ขั่วเสร็จแล้วเนาะ เอาเนื้อใส่เตะขั่วหนังเสร็จแล้ว
เนื้อใส่แล้วบัดนี้ใส่นำกันนี่ล่ะพี่น้อง
พริกแห้งบ่มีเนาะถ้าพริกแห้งมีเอามาใส่
พริกแห้งมีใส่ลูกใส่แล้ว
ป๊าดมังเนื้อเป็ดพี่น้องเนื้อเป็ดตัวหนึ่งเป็ดจักโลเนี่ยยาย
3 โล 6 ขีด
หอม เก้าบ้าน10บ้าน หอมเครื่องเทศเนาะ นี่จะเป็นหนังเป็ด
เราก็ล้วนมันให้มันสุกพุ่นล่ะพี่น้อง แนวใส่คือตัวนี้
ล้วนให้สุกอันนี้เครื่องเทศข่าตะไคร้
โอเค
กระเทียม
ใส่สลัดไปนำกันใส่ คนสิได้หอม
หนังเป็ดนี่ต้องล้วนให้สุก
ให้กรอบพุ่นละ
ให้กรอบ เพราะว่าเดี๋ยวจะย่ำไม่ได้นะเพราะว่า
แก่แล้ว
แข้วมีแต่แข้วผู้เฒ่า
ให้สุกๆกะว่าให้มันสุกดีๆพุ่นเด้
หอม
หอมบ่
หอม
อันนี้
ยายหอมทำ ก็เลยหอม
อันนี้
คั่วเป็ด
ว่าดีๆให้มันสุกคักๆพุ่นล่ะหอมบ่มีกลิ่นคาวเด้
คั่วเป็ดจะลาบเป็ด
ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้บ่มีกลิ่นคาวจักหน่อย
หอมบ่ได้กินเป็ดเลยเนาะ บ่ได้กินเป็ดเลย
จิกใบมะกรูดมาใส่จักหน่อย
สุกแล้วจ้าตอนนี้คั่วเป็ดก็สุกได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้ว เอาไปจงไว้มันเย็นจักหน่อยแล้วก็จะได้
อันนี้ก็จะไปวางไว้ให้มันเย็นจ้ะยาย
วางไว้มันเย็น
จังสิลาบว่าติ
มันสิละ
วันนี้ก็สิทำการลาบนะจ๊ะอันนี้แบ่งได้แบ่งครึ่งเพราะว่าบ่ลาบหมด
บ่ต้องใส่หลาย
เพราะว่าลาบหมดก็สิกินบ่หมดนะจ๊ะเพราะว่าก็กินบ่กี่คนก็เอาพริก
ขอช้อน
ป่นลงไป
บ่ใส่เผ็ดดอกพี่น้องหาแค่ปรุง ใส่ผงนัวจักหน่อยอย่าใส่หลายเดี๋ยวมันจะร่วง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายตัวเพิ่นว่า
เป็นตาเผ็ดบ่ ใส่เข้าไปเลย
ข้าวคั่วลงไป ต้นหอมผักชีที่หั่นไว้แล
ป้าดผู้ใด้คือหั่นหัวหอม
วหัวหอม
หั่นปันว่าหั่นใส่แกง เฮ็ดแห้งๆเด้เนี่ย
บ่ใส่บักนาวสิลาบแห้ง
ใส่ บ่ฟ้าวหาบักนาวก่อนล่ะ แม่ก็ลืมเนาะบ่หั่นไว้ท่า อันสิเอาน้ำต้มเหยาะจักหน่อยเด้อพี่น้องบัด
น้ำต้มของเรา อันนี้สิเป็นครัวนอกบ้านพี่น้องบ่ทันได้แล้วดอก พี่อะต้มพี่น้องเอ้ย
เหยาะจักหน่อยจ้ะทุกคนเพราะไว้มันแห้งจนเกินไป
ต้มเป็ด
แต่บัดนี้ยายจันหอมก็สิหาบักนาวด้วยบัด
อันนี้ ต้มซุปกระดูกเป็ดนะคะเอาขวน นี่จะเป็นครัวนอกบ้านพี่น้องอันนี้จะเป็นครัวในบ้าน นี่ครัวในบ้านก็บ่ทันได้เก็บได้เมียนดอกจ้าเพราะว่าของเต็มอยู่ของไอ้ ของที่ขนลงมาจากทั้งเฮียนล่ะเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นครัวนอกบ้านพี่น้อง <coughs> ของก็เต็มอยู่เพราะว่าของ
หาบักนาวก่อน
<laughs> เฮียนบ่ทันได้แล้วแล้วก็จังสิได้เก็บได้เมียนจ้ะทุกคน ต้มไหมเป็นตาแซ่บแท้ กินแล้วหัวหมดมือเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยต้มเนี่ย
บักนาวก็ในหลายหลาย
ลาบเป็ด ในหลายติ
ที่หลังนะพี่น้องเพราะว่าส่วนยายจันหอมใส่บักอันใส่เกลือ เพราะว่า
ใส่เกลือแล้วใช่ไหม
ใส่น้ำปลาหลายอันมัน
บีบบักนาวใส่ หลังจากที่ใส่พริกข้าวคั่วแล้วก็บีบบักนาวใส่พี่น้อง ต้นหอมผักชีลงไป
ใส่หลายสมหลายใส่หน่อยสมหน่อยเด้อนี่
นั่นแหละจังระบายดี
จะแซ่บบ่
แต่แซ่บพี่น้อง
ลาบเป็ด
หอมขนาดเลย ลาบเป็ด ฝีมือยายจันหอม
ฝีมือยายจันหอม
คนเก่าคนเดิม
เพิ่มเติมคือสีธัญญา
ลาบเป็ดเสร็จแล
เอาละ เสร็จแล้วพร้อมที่จะใส่จาน
้ว พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วก็จะเสิร์ฟใส่จานนะคะ ลาบเป็ด ยั่วๆของยายจันหอม แบ่งใส่สองจานพี่น้อง
เพราะว่าคนกิน3คน
กินสี่คน
ก็แซ่บบ่ แม่ครัวหัวป่า
แม่ครัวสั่งตรงมาจากนอร์เวย์
สีคอๆจักหน่อยกันโทรอันนี้บ่ดังมันบ่เป็น
ลาบเป็ดจ้าทุกคน ลาบเป็ดเสร็จแล้ว นี่จะเป็นลาบเป็ดเนาะจ้าลาบเป็ดแซ่บๆ อันนี้ก็จะเป็นต้มกระดูกเป็ดนะจ๊ะต้ม โอ้ยขวัญพี่น้อง คุณพี่น้อง ต้มกระดูกเป็ด ทั้งใดเนาะจังสิบ่ขวัญขวัญใส่โทรศัพท์ ต้มกระดูกเป็ดสด หัวมัดมือพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกินต้มกระดูกเป็ดหมอนี่หัวมัดมือ แต่แซ่บป่ะบุ๊บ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 เลย ต้มเป็ด กระดูกเป็ดคุณนะพี่น้อง มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้า มาแซ่บๆกับแม่ไก่กับแม่จันหอม ยายจันหอมนะคะ เสร็จแล้วก็จะพร้อมเสิร์ฟ ต้มเป็ดของเราก็เสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วย โอ้พี่น้องคุณ น้ำซุป
น้ำซุปกินแล้ว
อร่อย อย่าบอกใคร
น้ำซุปอารมณ์ดี น้ำซุปอารมณ์ดีจากยายจันหอมนะจ๊ะ
น้ำซุปอารมณ์ดี
น้ำซุปอารมณ์ดียายจันหอมสั่งตรงเลย เพียไป โอ
ต้นหอ้มผักชีโรยบ่เพราะว่าลาบเขากับเผ็ดแล้ว
ถ้าสิใส่พริกผงก็ใส่ ลาบก็เผ็ดแล้วพริกอันนี้เผ็ดเผ็ด
ต้มเป็ด เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะจากยายจันหอมจ้า
มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ